สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างพาขับโดยผมช่างแอร์ครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับกับคอนเทนต์พาขับหารายได้นะครับ ที่เรามีรถจอดอยู่ว่างๆเนี่ยสามารถเอามาหารายได้ได้หลายช่องทางนะครับวันนี้ช่างแอร์มีช่องทางหนึ่งที่ยังไม่เคยมา สาธิตแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นการขับกันนะครับนั่นก็คือแอป Lalamove ครับ Lalamove นะครับเป็นแอปส่งสินค้านะครับก็สามารถขับได้โดยไม่จำเป็นต้องมีใบขับขี่สาธารณะนะครับตอนนี้นะครับช่างแอร์ออกมาตอนสายๆนะครับเพราะว่าแอป Lalamove เนี่ยมักจะมีงานช่วงกลางวันนะครับช่วงหัวรุ่งตอนเช้าๆตอนหัวค่ำเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ช่างแอร์เติมน้ำมันเต็มถังเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็รีเซ็ตตัว เลขไมล์นะครับเป็นศูนย์ศูนย์เรียบร้อยนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีรายได้เท่าไหร่ช่างแอร์ตั้งใจว่าจะขับเพียงแค่ไม่นานนะครับสักครึ่งวันนะครับตอนนี้ออกมาก็เก้าโมงสี่สิบนะครับก็เดี๋ยวถ้าจะประมาณสักเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายๆก็น่าจะกลับนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้งานสักกี่งานนะครับแอปนี้นะครับเป็น อ่าเป็นพื้นฐานแรกๆจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับ ไลน์แมนนะครับซึ่งก็เป็นงานที่สามารถที่จะเลือกรับได้นะครับเลือกรับหรือว่าพูดง่ายๆคือแข่งกันกดรับนั่นเองนะครับตอนนี้ยังไม่มีงานแสดงขึ้นมานะครับไม่มีงานเลยนะครับแอปนี้คือแอป Lalamove นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Lalamove ก็คือนะครับเขามีค่าสติกเกอร์ให้เป็นรายเดือนนะครับโดยเงื่อนไขก็แล้วแต่ครับว่าเป็นรถประเภทไหนก็น่าจะแบ่งเป็นสองประเภทเท่าที่ช่างแอร์ทราบนะครับหากข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยก็คือเป็นรถส่วนบุคคลแบบ แบบรถนั่งนะครับรถนั่งก็อย่างเช่น รถ แบ่งออกเป็นรถสี่ประตูซีดานนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือรถห้าประตูนะครับแล้วก็ รถ เอส ยู วี นะครับ รายได้ก็จะแตกต่างตามประเภทรถเพราะว่าขนส่งได้ไม่เท่ากันนะครับ ของช่างเอเป็น Toyota Vios นะครับก็จัดอยู่ในกลุ่มรถสี่ประตูเป็นก็ถูกสุดนะครับก็รองจากรถมอเตอร์ไซค์ก็คือรถซีดานนั่นเองนะครับรายได้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โดยถ้ามีการติดสติกเกอร์ถ้าเราเห็นบนท้องถนนตามกรุงเทพนะครับจะเห็นสติกเกอร์ Lalamove สีส้มๆนะครับตรงนั้น Lalamove เขาจะให้ค่าติดสติกเกอร์ด้วยนะครับเป็นเหมือนเป็นการ พี อาร์ ให้กับแอปของเขานะครับตอนนี้มีงานนะครับช่างเอจะขอกดรับก่อนนะครับ จากคลองตันเหนือไปคลองเตยครับคิดว่าน่าจะรับได้ต้องรอลุ้นครับว่าจะได้งานนี้หรือเปล่า ได้ครับได้ช่างแอร์ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูว่าต้องทำยังไงนะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยจะต้องโทรหาลูกโทรหาลูกค้านะครับโทรหาลูกค้าเพื่อ confirm จุด จุดส่งนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป รับสินค้านะครับเมื่อสักครู่โทรไปหาลูกค้าเป็นลูกค้า ต้นทางนะครับก็บอกว่าเป็นดอกไม้นะครับไม่ใช้ความระมัดระวังลูกค้าก็เหมือนจะ อยากให้เรารีบนิดหน่อยครับถามว่ารถติดหรือเปล่านะครับตอนนี้น่าจะน่าจะค่อนข้างจะรีบอยู่นะครับ ก็ระยะห่างจากที่รับงานเมื่อสักครู่เนี่ยหกประมาณเจ็ดกิโลนะครับก็ตอนนี้จาก จี พี เอส ก็เดินทางสิบสองนาทีนะครับเพิ่งวางสายจากลูกค้าไปเมื่อสักครู่ก็ ก็คิดว่าไม่น่าจะช้านะครับรถไม่ติดยังยังยังไม่ถึงเวลาติดนะครับแต่แถวตอนนี้อยู่ตรงแถวพัฒนาการนะครับ ก็ปกติจะติดอยู่แถวแถวเอ่อเพชรบุรีนะครับเส้นเพชรบุรีซึ่งตรงนี้ก็ ไม่เท่าที่ดูนี่มันก็ไม่ติดเท่าไหร่นะครับ และกำลังจะไปส่ง สินค้าให้ลูกค้านะครับ สินค้าเป็นดอกไม้ครับค่อนข้างจะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เมื่อสักครู่มารับสินค้าที่อยู่ในเมืองนะครับก็ต้องบอกว่ารถมันเยอะนะครับก็เลยไม่มีเวลาได้ถ่ายให้ดูนะครับว่าเราจะรับงานยังไงแต่จะให้ช่างไงเล่าคร่าวๆก็คือเมื่อเราถึงจุดจุดหมายเนี่ยเราก็จะกดปุ่มถึงถึงจุดรับนะครับจากนั้นมันจะแอปจะให้เราถ่ายภาพนะครับการบรรทุกสินค้านะครับอันนี้บางสินค้าเราบรรทุกในห้องโดยสารเนี่ยก็ถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นเราบรรทุกอยู่นะครับแล้วก็กดยืนยันส่งเข้าไปจากนั้นก็นำไอ้นำไอ้แอปมันนำทางไปยังจุดส่งสินค้าอีกทีหนึ่งส่วนปลายทางเนี่ยเราจะโทรหาผู้รับด้วยก็ได้ครับแต่ว่าจะไม่โทรก็แล้วแต่จะสะดวกแต่ว่าจุดรับเนี่ยควรจะ รีบโทรเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยแอปเขาจะให้เราไปถึงที่หมายไม่เกินสิบห้านาทีนะครับดังนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะช้าก็อาจจะโทรไปบอกลูกค้าหน่อยว่ารถติดหรือไม่ติดยังไงครับ แต่จุดส่งเนี่ยอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับ ก็ส่งสินค้าถึงปลายทางเรียบร้อยนะครับ นี่ครับปลายทางเป็นบาร์นะครับบาร์ ก็ไม่เจอผู้รับนะครับ เบอร์ผู้รับก็ติดต่อไม่ได้ ฝากไว้กับพนักงานในร้านนะครับ เป็นดอกไม้ ก็ ลำบากเหมือนกันครับเพราะตรงนี้มันในเมืองจอดรถยากครับ ต้องรีบต้องรีบขึ้นรีบลงนะครับ อันนี้คำเตือนเรื่องนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ขับรถรุ่นเก่าบางทีเราจำเป็นที่จะต้องสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ แล้วเราลงไปส่งสินค้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ถ้าเป็น กุญแจแบบ แบบ central lock นะครับ ที่แบบ สามารถพกกุญแจติดตัวได้เนี่ยก็จะดีกว่าอันนี้คนยังไงก็กังวลเหมือนกันว่าจะมีคน ขึ้นรถและขับไปเลยนะจบเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างแอร์จะแนะนำการใช้งานแอปสักนิดหนึ่งนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ตรง การรับงานเนี่ยเราจะเข้าไปในตรง เมนูรับรับงานข้างล่างซ้ายสุดนะครับ แล้วลักษณะงานมันจะมีด้วยกันสามแบบนะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นประเภทรถมาซึ่งของช่างแอร์มันก็จะขึ้นมาแค่รถเก๋งสี่ประตูตรงนั้นเลยนะครับ โดยจะมีแถบสีนะครับ สีส้มมันเขียนว่าส่งทันที อันนี้ต้องไปรับภายในสิบห้านาที แต่นี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ทันสิบห้านาทีเราสามารถที่จะโทรไปบอกลูกค้าก่อนได้นะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเขาร้องเรียน ถ้าลูกค้าไม่ร้องเรียนเนี่ยคือไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่าจะเกินสิบห้านาทีก็ตาม ส่วนอีกรูปแบบงานหนึ่งก็คืองาน อ่าวันนี้นะครับ จะเป็นสี ส้มอ่อนนะครับ ส้มไปทางเหลืองนะครับ ส้มอ่อนๆนี่เขียนว่าวันนี้แล้วก็บอกระบุเวลานะครับแบบนี้คือเป็นเหมือนนัดนัดมารับตามเวลานะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบ สีฟ้าแบบนี้นะครับ สีน้ำเงิน มันจะเขียนว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้หมายถึงว่าเป็นงานของพรุ่งนี้ที่จะนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ก็จริงๆไม่ยากนะครับ Lalamove แต่ต้องแย่งกันกดนะครับเน็ตแรงเครื่องแรงก็ ชนะนะครับ งานที่สองนะครับมารับสินค้าที่สยามพารากอนนะครับ เป็นเหมือนจะเป็น department store สักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้เข้ามาในสยามพารากอนเท่าไหร่นะครับ ก็เลยงงๆนิดนึงโทรตามมา ผู้ส่งนะครับ พนักงานเนี่ย หลายรอบแล้วครับกว่าจะมาถึงนะครับ ก็ตอนนี้รับเรียบร้อยเป็น เป็นเหมือนสินค้าเหมือนอ่า เหมือนเก็บมาร์ทอะไรแบบนี้ครับ ก็จะเป็นพวกสินค้าของใช้ทั่วๆไปนะครับ เป็นอ่า เป็น เครื่องปรุงอาหารนะครับ อะไรผักผลไม้แบบนี้ครับ ก็ไว้หลังรถได้ตอนนี้ไว้หลังรถนะครับ ไปส่งลูกค้าแถวแถวลาดกับลาดพร้าวนะครับ ก็ สิบเอ็ดกิโลครับใช้เวลาสิบแปดนาทีนะครับ ตรงนี้รายได้ประมาณสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ก็ถือว่าอันนี้ค่อนข้างจะไกลอยู่ความยากตรงที่อันนี้มันรับของยากครับ นั่นคืออาจจะพลาดไปที่รับงานนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกมันผมอยู่ใกล้ๆสยามพารากอนก็เลยเลือกกดรับเพราะใกล้ๆแต่ว่า มันเข้ามันเข้ามายากหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปส่งลูกค้าส่งสินค้าให้ลูกค้าครับ ไม่น่าจะมีใครอยากเอาครับเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการรับงานให้ดูนะครับ ก็เมื่อเราอยาก เมื่อเรา สนใจงานไหนนะครับที่เราคิดว่าไปได้สามารถกดเข้าไปดูได้ครับว่า มันอยู่ตรงไหนของ จี พี เอส นะครับถนนรัชดาเห็นไหมครับอยู่แถวๆนั้นตรงข้ามศาลอาญานะครับ จากนั้น ปลายทาง อยู่ใกล้กันมากเลยครับ เอาว่า ลองรับไปแล้วกันนะครับสี่กิโลจากตรงนี้เราไปรับเนี่ยไกลกว่า ระยะทางส่งอีกนะครับ วิธีวิธีการกดรับก็กดตรงงานที่เราต้องการนะครับเป็นเงินสดดูข้อมูลให้ดีๆนะครับแล้วก็ เลื่อนนะครับเริ่มเลยนะครับเลื่อนจากซ้ายไปขวา แล้วก็รอครับ ไม่น่าจะมีใคร แย่งนะครับ อ่าโอเคครับ จากนั้นก็ให้โทรหาลูกค้านะครับเก็บเงินสดเนี่ยถ้าอยู่ข้างบนแสดงว่าเก็บต้นทางนะครับอยู่ข้างล่างแสดงว่าเก็บปลายทางอันนี้เป็นพัสดุเขาให้ไปส่ง เจ เอ็น ที นะครับเป็นเหมือนเป็นส่งพัสดุบังคับ โอเคครับ ก็วันนี้กำลังเดินทางกลับครับวันนี้ค่อนข้างจะผิดหวังนะครับกับการรับงานวันนี้ค่อนข้างจะ เยอะนะครับวันนี้จากคอนเทนต์ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับว่ามาลองกับ Lalamove นะครับซึ่งวันนี้ผมรับงานได้แค่สามงานนะครับมาดูสถิติการรับงานวันนี้กันนะครับมีทั้งหมดสามงาน รายได้ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยยี่สิบแปดบาทครับ อ่าจริงๆสามร้อยยี่สิบแปดบาทนี่ผมมีทิปประมาณอ่ายี่สิบบาทด้วยนะครับ ก็ที่ไม่คุ้มไม่คุ้มกับงานสุดท้ายนะครับอ้อดูเวลาก่อนครับผมออกมาเริ่มรับงานเอ่อรับงานแรกนะครับก็ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงนะครับประมาณนั้นเก้าโมงจนตอนนี้เนี่ยประมาณบ่ายสองนะครับ เก้าโมงบ่ายสองก็ประมาณห้าชั่วโมงนะครับห้าชั่วโมงได้สามงานวันนี้ถือว่าจริงๆอ่ะถือว่าได้น้อยมากนะครับก็ได้มากกว่านี้นะครับวันนี้ถือว่าทำให้ทุกคนมีประสบการณ์ที่จะมาแชร์นะครับว่าทำไมวันนี้ช่างไอถึงล้มเหลวกับการรับงาน Lalamove นะครับว่องบอกว่าวันนี้นับเลขไมล์นะครับถ้าจะบอกเลิกบอกหยุดงานตอนนี้ก็คือเลขไมล์อยู่ที่ประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับวิ่งไปทั้งหมดนะครับได้เงินสามร้อยยี่สิบแปดบาท ค่าน้ำมันโดยคร่าวๆนะครับลิตรของช่างไอก็สิบโลลิตรนะครับแสดงว่าใช้น้ำมันไปประมาณห้ากิโลห้าลิตรนะครับห้าลิตรตอนนี้น้ำมันประมาณสักลิตรละสามสิบหกบาทนะครับไม่มั่นใจนะครับสามสิบหกบาทนะผมช่างไอตีเป็นสี่สิบแล้วกันนะครับตีเยอะๆไปเลยสี่สิบห้าลิตรสี่ห้า ยี่สิบค่าน้ำมันสองร้อยบาทครับวันนี้ช่างเอได้กำไรแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับอ๋อน้ำมันสองร้อยบาทกลับได้สามร้อยยี่สิบแปด กำไรวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนี่ยังไม่คิดค่าสึกหรอนะครับจริงๆค่าสึกหรอช่างแอร์คิดที่กิโลเมตรละห้าสิบบาทกิโลเมตรละบาทก็อีกห้าสิบบาทอีกอยู่ดีครับกำไรวันนี้น้อยมากครับได้ร้อยกว่าบาทเองกับใช้เวลาห้า ห้าชั่วโมง หักทุกอย่างแล้วนะครับได้กำไรร้อยกว่าบาทประมาณตีเป็นร้อยสักสักร้อยห้าสิบอ่ะร้อยห้าสิบครับกำไร น้อยมากครับไม่คุ้มเลยครับวันนี้ที่ไม่คุ้มเพราะว่ามันเจอเจองานสุดท้ายที่จะต้องจะแชร์ให้ทุกคนนะครับก็คือว่าหลักการในการรับงาน Lalamove ถ้าจะแนะนำเป็นทริคถึงให้คุ้มนะครับก็คือ ให้เลือกงานที่ ที่ค่าส่งสูงก่อนนะครับ จะสังเกตว่าค่าส่งสูงในแอปที่เด้งขึ้นมาเนี่ยถ้าค่าส่งเกินสามร้อยขึ้นไปงานมันจะไปไวมากก็หายไปมากเพราะว่า ไรเดอร์นะครับที่ ไรเวอร์ที่ขับ Lalamove เนี่ยคนส่งนะครับ เขาอยากได้งานที่ขับเที่ยวเดียวได้เงินเยอะครับเรื่องช่างไอก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับวันนี้ว่า วันนี้ช่างไอรับงานที่ไม่กี่บาทแล้วก็ไปดันเจองานสุดท้ายนะครับที่จะมาแชร์ก็คือพอดีว่า มันเป็นงานฝากส่งครับฝากส่งขนส่งอย่างเช่นเคอรี่นะครับ เจ เอ็น ที หรือว่าแฟลชนะครับฝากส่งนะครับเป็นกล่องลองเป็นรองเท้าแต่บังเอิญว่าไอ้รองเท้าเนี่ยลูกค้าไม่ได้แพ็คมานะครับกระจัดกระจายไม่ได้ปิดซีลอะไรเลยให้แค่ที่อยู่มากลายเป็นช่างไอจะต้องไปซื้อกล่องแล้วก็แพ็คให้ลูกค้าอีกครับโอ้เสียเวลามากครับเหงื่อซกเลยนะครับแต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บค่าส่งลูกค้าครับตอนแรกช่างแอร์ว่าจะแกล้งบอกลูกค้าแล้วว่าถ้าได้ค่าแพ็คให้ค่าแพ็คตั้งหน่อยก็ดีก็ไม่กล้าครับกลัวว่าระบบมันจะสั่งแบนเพราะว่าไปขูดรีดลูกค้านะครับช่างไงก็ได้แค่แสดงความคิดเห็นกับแอปไปว่ามันไม่คุ้มครับเพราะว่ามันไม่ได้ค่าดำเนินการปกติถ้าเกิดว่าเป็นขนส่งเนี่ยมีค่ายกค่าอะไรครับแอปคิดให้แต่พอเป็นฝากส่งเนี่ยไม่มีเลย ก็ถือว่าคงจะเข็ดนะครับถ้า วิธีการดูนะครับว่างานประเภทนี้เป็นยังไงลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์บอกนะครับแต่ ดูปลายทางครับถ้าปลายทางมันเป็นขนส่งนะครับอย่างเช่นไปรษณีย์ เจ เอ็น ที เคอรี่แฟลชนะครับเบสเอ็กเพรสอะไรแบบนี้ครับ ผมแนะนำว่าปฏิเสธไปนะครับเพราะว่า ถ้าผมแนะนำว่าอย่ากดรับนะครับเพราะว่ากดรับแล้ว Lalamove เนี่ยเขายกเลิกไม่ได้นะครับพอยกเลิกไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับเราก็ต้องไปครับไปแล้วเสียเวลาช่างแอร์เสียเวลากับงานสุดท้ายเนี่ยไป แรมแรม แรมแรม สองชั่วโมงนะครับ รวมรถติดด้วย มันไปในจุดที่รถติด ระยะทางจากจุดรับสินค้าไปยังจุดส่งเนี่ยแค่ไม่ถึงกิโลนะครับ น้อยมากครับ ก็เอะใจแล้วว่าทำไมมันมันมันน้อยมากนะครับ แต่ว่ารถติดครับ ลูกค้าไม่ได้บอกนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ลูกค้าไม่มาส่งเองนะครับ เพราะรถมันติดเขารู้ครับ แต่ว่าเราไม่รู้นะครับก็ถือว่าวันนี้ดวงซวยไป ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับ ก็วันนี้ก็คือสรุปก็คืออ่าหากรถอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ไปไหนเนี่ยช่างไงคิดว่ามาขับดีกว่าครับ แต่ขับยังไงให้คุ้ม นะครับ มันมีเทคนิคครับ วันนี้ช่างไงไม่คุ้มก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ทราบแล้วว่าเพราะอะไรช่างไงวันนี้ถึงไม่คุ้ม วิธีที่จะขับไม่คุ้มก็คือหนึ่งนะครับ เลือกงานที่มีราคาสูงๆหน่อยนะครับ เพื่อให้เราไปรับสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าเที่ยวเดียวได้เงินเยอะ เพราะว่าการที่เราไปเที่ยวหาจุดรับสินค้ามันเสียเวลาครับ ปกติแล้วเนี่ยรับแค่สามงานเนี่ยก็ได้เป็นพันนะครับ ปกติถ้าเรารับงานที่เยอะๆนะครับสามงานได้เป็นพันครึ่งวันก็กลับบ้านได้แล้วครับ ได้เป็นพันและครึ่งวัน ถ้าบริหารงานดีๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ก็มีประมาณนี้ครับ โอเคครับ เออ สำหรับวันนี้สามงานนี้ก็ถือว่าให้ทุกคน ได้เป็นบทเรียนไว้นะครับช่างแอร์บอกเลยว่า เอ่ออาจเขาอยู่เฉยๆเอามาขับ Lalamove ได้นะครับ และวันนี้ช่างแอร์ไม่ได้ขับมาทั้งเดือนเลยนะครับ แต่ว่าได้ส่งค่าสติกเกอร์นะครับถ่ายรูปส่งสติกเกอร์ไปแล้วเนี่ย เราจะได้สามร้อยเลยอัตโนมัตินะครับ ส่วนอีกสามร้อยนะครับ ก็จะให้ค่าสติกเกอร์ทั้งหมดหกร้อยนะครับแบ่งเป็นสามร้อยได้ทันทีเลย อีกสามร้อยเนี่ยต้องมารับงานหนึ่งงานก่อน วันนี้เป็นวันอ่าวันปลายเดือนของเดือนสิงหานะครับ ก็เลยต้องรีบมาขับ จริงๆก็อยากจะมาขับแค่เที่ยวเดียว แต่ถือว่าขับได้ก็ขับสักครึ่งวัน แต่บังเอิญว่าพอขับแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มกับวันนี้นะครับ แต่ก็ได้ค่าค่าสติกเกอร์มานะครับ ก็โอเคครับ ข้อดีของ Lalamove อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือได้ค่าสติกเกอร์ด้วยใครไม่ติดก็ไม่ได้ค่าสติกเกอร์ บางคนนะครับไม่ขับทั้งเดือนนะครับ ก็มาขับสักเที่ยวหนึ่งเพื่อเอาค่าสติกเกอร์นะครับ เหมือนช่างแอร์นะครับ ปกติแล้วจะขับ Grab เป็นหลักมากกว่า เพราะว่า เอ่อมีอะไรก็ติดต่อง่ายนะครับ ติดต่อ call center ได้ขอความช่วยเหลือได้ แต่ว่า แอปอื่นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะต้องดูแลตัวเองค่อนข้างจะสูงครับ ก็เหมือนแอป Lalamove เนี่ยครับ ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ก็ก็ได้แค่นี้ครับ ก็ ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้สำหรับช่างพาขับนะครับ กับช่างแอร์วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ